คุณเคยสงสัยไหมครับว่าหนี้เสียที่เกิดจากโควิดจะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร และลูกหนี้กว่า สี่จุดสาม ล้านคนที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ รัฐบาลมีแผนช่วยเหลืออย่างไร ทำไมการกลับเข้าสู่ระบบการกู้ยืมเงินถึงยากขนาดนี้ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจกับปัญหาหนี้เสียที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด และมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้ที่เรียกว่ารหัส สองหนึ่ง รวมถึงความท้าทายที่ลูกหนี้เหล่านี้ต้องเผชิญเพื่อกลับเข้าสู่ระบบการเงิน หนี้เสีย สี่จุดสาม ล้านบัญชีจะมีมาตรการไหนบ้างที่ช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ มาติดตามคลิปนี้กันครับ
สวัสดีครับ ข่าววันนี้นะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับความคิดเห็นนะครับจาก เจ้าประจำนะครับเครดิตบูโรนะฮะก็คือคุณ อะไรนะสุรพลโอภาสเสถียรนะครับผู้จัดการใหญ่เครดิตบูโรของเรา วันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง ลูกหนี้รหัสสองหนึ่งนะครับ กรุงเทพธุรกิจเขาก็พาดหัวข้อข่าวไว้ว่าเครดิตบูโรชี้รัฐจ่อช่วยลูกหนี้รหัสสองหนึ่งแต่ลูกหนี้กลับเข้าสู่ระบบไม่ง่ายอธิบายคำว่า ลูกหนี้รหัสสองหนึ่งกันก่อน นะครับ <coughs> ถ้าใครเนี่ยนะครับที่เคยเช็คเครดิตบูโรดูเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งลูกหนี้เป็น สอง สาม รหัสนะครับรหัสปกติคือหนึ่งศูนย์ รหัสไม่ปกติก็จะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ปิดบัญชีก็เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งนะครับ ลูกหนี้รหัสสองหนึ่งคือลูกหนี้กลุ่มไหนลูกหนี้รหัสสองหนึ่งคือลูกหนี้กลุ่มที่ เป็นหนี้เสีย ในปีหกสาม เป็นต้นมาหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะครับคือลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ที่เสียในช่วงโควิด แต่ก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยเป็นลูกหนี้ประวัติดีนะครับ นะนี่เขาก็เลยจะให้เป็นรหัสสองหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นหนี้เสียกันก่อนปีหกสามนะเป็นเสียตั้งแต่หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วอ้างว่าโควิดอันเนี้ยไม่ใช่นะฮะเขาจะเป็นรหัส สองศูนย์ สามศูนย์ว่ากันไปแต่ลูกหนี้รหัสสองหนึ่งคือลูกหนี้ที่ เป็นลูกหนี้มีประวัติดีมาก่อนแล้วเพิ่งมาเสียช่วงหลังโควิดเพราะอะไรฮะเพราะล็อกดาวน์ทุกอย่างล็อกดาวน์ทุกอย่างปิดหมด หยุดความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจทั้งหมดในช่วง สองสาม เดือนแรกที่โควิดระบาดหนักหลายคนน่าจะจำได้นะครับลูกหนี้กลุ่มนี้แหละที่เรียกว่าลูกหนี้รหัสสองหนึ่ง ตอนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ารัฐบาลบอกว่าไอ้ลูกหนี้ลูกหนี้รหัสสองหนึ่งเนี่ย <coughs> คือลูกหนี้ที่ เป็นคนที่มีศักยภาพแต่เขาเนี่ย เป็นหนี้เสียเพราะโควิดนะก็อยากจะให้เขากลับมา ทีนี้พอรหัสสองหนึ่ง คือเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นลูกหนี้ที่ไม่ใช่รหัสหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นลูกหนี้ปกติเนี่ย ธนาคารก็จะไม่ให้อยู่แล้ว นะแต่รหัสสองหนึ่งเขาตั้งมารหัสพิเศษเพื่อที่จะบอกว่า ลูกหนี้เหล่านี้เป็นกลุ่มลูกหนี้ที่ เพิ่งมาเสียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารพิจารณาให้สินเชื่อได้แต่คุณเชื่อไหมครับว่าไม่มีธนาคารไหนให้หรอกเพราะถ้าเป็นลูกหนี้รหัสสองหนึ่งแล้วคุณยัง กลับมาจ่ายเป็นหนี้เป็นปกติไม่ได้เนี่ยนะครับ ธนาคารไม่มีธนาคารไหนให้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาพยายามจะช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้นะอ่านี่ก็คือที่มาที่ไปของข่าววันนี้นะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังคุณสุรพลบอกว่า บัญชีหนี้เสียประเภท เอ็น พี แอล รหัสสองหนึ่งเนี่ยนะครับคือผู้กู้นะครับมียอดค้าง นะครับ ชำระคือเป็นหนี้เสียเนี่ยตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ หกห้าทีนี้มาดูว่าลูกหนี้กลุ่มนี้คืออะไรยังไงนะครับขออนุญาตอ่านเลยดีกว่านะไม่ไม่อยากข้ามขั้นตอนไป นะคุณสุรพลบอกว่านะครับผลการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวันที่สิบ มิถุนายนหกเจ็ด ซึ่งมีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าทางการเนี่ยมีแนวคิดที่จะให้ความช่วยเหลือบัญชีสินเชื่อที่เป็นหนี้ค้างชำระเกินเก้าสิบวัน เนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกตินะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่เรื่องเดียวคือการระบาดของโควิดนะครับ ในช่วงปีหกสามถึงหกห้า บัญชีหนี้เสียประเภทนี้หรือ เอ็น พี แอล รหัสสองหนึ่งที่พูดถึงกันเนี้ย ซึ่งคือคนกู้คือบุคคลธรรมดามียอดคงค้างเป็นตัวเงินไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดอยู่ที่ประมาณ สี่แสนล้านบาท ที่สำคัญเนี่ยครับคือถ้านับเป็นจำนวนบัญชีแล้วจะมีอยู่ถึงประมาณ สี่จุดสาม ล้านบัญชีถ้าเอา สี่จุดสาม ล้านบัญชีมาคลี่ดูมาคลี่กันดูมาแกะดูว่า ใน สี่จุดสาม ล้านบัญชีเนี่ย พบว่านะฮะ สี่จุดสอง ล้านบัญชีเกิดเป็นหนี้เสียในปีไหนบ้าง อ่ะไปดูกันเริ่มโควิดมาคือปีหกสามเนี่ยมีหนี้เสียในช่วงปีหกสาม สองแสนห้าหมื่น บัญชีคือพูดง่ายโควิดมาปุ๊บเสียปั๊บเลย สองแสนห้าหมื่น พอปีหกสี่ เริ่มไม่ไหวทนไม่ไหวกลายเป็นหนี้เสีย เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับพอปีหกห้าผ่านโควิดมาสองปีเริ่มออกอาการกลายเป็นล้านล้านสอง พอปีหกหกนะครับ ไม่ไหวแล้วทะลุไปเลยครับเกือบสองล้านบัญชีคือ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน นะครับแล้วในไตรมาส นี้นะฮะเป็นไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดเนี่ยมีอีก หนึ่งแสน บัญชี คือมันขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ หกห้ามันเป็นหนี้เสียกลุ่มนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่ากลุ่มนี้คือต้องบอกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นลูกหนี้ดีมาก่อนนะฮะแต่ว่าด้วยด้วยเศรษฐกิจด้วยทุกอย่างที่มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ มันก็เลยทำให้ลูกหนี้กลุ่มนี้ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากตัวเลขที่เกิดหนี้เสียสะสมมาตลอดในช่วงหกสามถึงหกห้าเนี่ย แต่เขาบอกว่าพอมันจบโควิดแล้วเนี่ย แต่หนี้พวกนี้มันยังไม่จบนะตัวเลขทางบัญชีมันสะสมเพิ่มขึ้นระดับล้านเกือบสองล้านบัญชีในปีหกหกนะครับขณะที่นะครับกฎกติกาในการปรับโครงสร้างหนี้จะบอกว่า ลูกหนี้จะปรับโครงสร้างหนี้ได้ต้องมีศักยภาพ ย้ำว่าต้องมีศักยภาพ ศักยภาพคือต้องมีรายได้มากพอมั่นคงพอเพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ตามตารางใหม่ของสัญญาปรับโครงสร้างหนี้อ่ะ มาถึงตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ที่คุณสุรพลบอกว่าการจะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ลูกหนี้ต้องมีศักยภาพอ่ะผมยกตัวอย่างเช่น <coughs> ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยผ่อน ผ่อนสินเชื่อกันอยู่เนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยสถานการณ์ไม่ปกติ ขอลดการผ่อนลงเหลือ สี่พัน ได้ไหมนะครับธนาคารบอกไม่ได้ ยังไงต้องอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน นะอ่ะโอเคอันนี้ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะลองกัดฟันผ่อนดูธนาคารเขาก็จะการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเขาก็จะ เหมือนกับเขาเรียกว่า revise วงเงินใหม่ แต่ revise วงเงินใน ในคุณสมบัติที่ลูกหนี้แย่ลง drop ลงแต่แต่ถ้าบอกว่าตกลงกันให้ผ่อนเดือนละ หกพัน เนี่ย จากหมื่นนึงเนี่ยผ่อนเดือนหรือเดือนละ หกพัน เนี่ย ลูกหนี้ต้องผ่อนได้ด้วยนะไม่ใช่เขามาดู statement ดูบิลซื้อบิลขายดูทุกอย่างดูงบการเงินดูอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ลูกหนี้ผ่อนไม่ได้เดือนละ หกพัน แบบนี้คุณก็ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ นะครับเพราะดูแล้วไม่มีศักยภาพศักยภาพในการผ่อนที่จะให้โอกาสให้คำนี้แล้วกัน แบงค์ไม่พร้อมที่จะให้โอกาสคุณแล้ว นะครับหลายคนบอกอ้าวถ้าเขาไม่ให้โอกาสแล้วจะทำยังไงต่อ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับไม่รอช้า นะครับอันนี้คือเหตุผลที่เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายถึงต้องมาจ้างบริษัท Antonio ไปแก้หนี้ให้นะครับเพราะว่าอยากที่จะทำแผนให้ผ่านนะครับ ไม่ได้ปรับโครงสร้างหนี้มันไม่ได้ปรับกันง่ายๆนะครับ ไม่ใช่บอกว่าไม่ไหวก็ไปหาแบงก์ปรับโครงสร้างหนี้มันไม่ง่ายแบบนั้นนะครับไม่งั้นจะไม่มีบริษัท Antonio ของผม นะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าใครที่จะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย <coughs> คุณต้องเหมือนกับขอสินเชื่อใหม่แต่ยอดผ่อนจะลดลงคุณสมบัติคุณจะลดลงแต่ลดลงแบบยังพอไปได้ถ้าลดลงแบบพอไปไม่ได้ เรียกว่าเชือดเชือดเลยฮะเชือดเรียบร้อยก็ฟ้อง นะอ่ะมาดูมาดูต่อมานะเขาบอกว่า คุณสุรพลเขาเขียนบทความเขาใน Facebook นะบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกติกาทางบัญชีในการจัดชั้นสถานะหนี้เข้มข้นเพิ่มขึ้นอีก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญในความเสี่ยงด้านเครดิต เอส ไอ ซี อาร์ เช่น ค้างชำระเกินสามสิบเอ็ดวันหรือหนึ่งงวดต้องจัดชั้นการสำรองทันที ในสถานะ เอส เอ็ม แปลว่าถ้าคุณผ่อนไม่ตรงและเกินสามสิบเอ็ดวันคือจะขึ้นงวดที่สองเนี่ยเขาต้องการสำรองทันทีนะครับไม่ไม่ใช่แบบว่าเอ่อเดิมต้องเป็น เอ็น พี แอล ถึงจะการสำรองหนี้ศูนย์อันนี้คือการสำรองทันทีนะครับ คือพูดง่ายคือถ้าเป็นจ่ายไม่ตรงปุ๊บการสำรองเลยอันนี้หูยีแบงค์เหนื่อยเลยนะแบงค์เหนื่อยแน่ ทีนี้ถ้าเป็นลูกหนี้ เอส เอ็ม ลูกหนี้ เอส เอ็ม คือลูกหนี้ที่อันนี้เมื่อกี้แหละคือจ่ายไม่ตรงแต่ยังไม่เกินเก้าสิบวัน ลูกหนี้แบบนี้คุณหลายคนจะอยู่ในลูกหนี้กลุ่มนี้คือจ่ายค่างวดไม่ตรงแต่ไม่เกินเก้าสิบวันนะคนกลุ่มนี้จะมีเยอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วคุณกลับไปจ่ายตรง ติดกันสามงวดคุณถึงจะย้อนกลับไปอยู่ลูกหนี้กลุ่มปกติ นะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาบอกว่ามีบัญชีสินเชื่ออย่างน้อยหลายล้านบัญชี นะครับ ที่มีปัญหานะครับสามอันดับแรกอยู่ในความดูแลของธนาคารพาณิชย์ หนึ่งจุดสาม แสนล้าน อยู่กับแบงก์รัฐ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้าน และอยู่กับธุรกิจเช่าซื้อลิสซิ่งอยู่ ห้าจุดห้า หมื่นล้าน คุณสุรพลเขียนไว้ว่าอย่างนี้ ขอร้องว่าเวลาเสนอข้อมูลอย่าเอาแต่เปอร์เซ็นต์มาแสดง เพื่อบอกว่าองค์กรใต้กำกับของฉันมีจำนวนบัญชีน้อย ยอดหนี้มันก็พอๆกันนะครับ มาตรการที่ทางการจะช่วยลูกหนี้เจ้าของบัญชีรหัสหนี้เสียสองหนึ่งเนี่ย นอกจากจะเร่งปรับโครงสร้างหนี้อย่างรับผิดชอบแล้วเนี่ย การขายหนี้ก้อนนี้ให้กับ เอ เอ็ม ซี ก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือบริษัทรับทวงหนี้เนี่ย การตัดหนี้ศูนย์แบบตัดใจไม่ตามหนี้ต่อ หรือจะมีการให้หยุดส่งข้อมูลและลบข้อมูลออกจากระบบ การจะให้เจ้าของบัญชีเหล่านี้กลับไปยื่นขอกู้ได้ไม่หมู เขาใช้คำว่าไม่ไม่หมู เพราะอะไรครับ ตอนนี้แบงก์ปล่อยกู้เข้ม สอง กติกาการปรับโครงสร้างหนี้ต้องมีเงื่อนไขว่าคุณต้องมีศักยภาพในการผ่อนชำระ การปรับโครงสร้างหนี้แบบยืดหยุ่น คือเขาว่ามาตรการสีฟ้าสีส้มซึ่งเคยมีในช่วงโควิดเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้ว จะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้แบบปกตินะครับ สาม กติกาทางบัญชีเนี่ย มีการการจัดชั้นสำรองเนี่ยเข้มข้นขึ้นก่อนโควิดด้วยซ้ำ แปลว่าแบงก์ต้องเข้มงวดกับหนี้ค้างชำระค่อนข้างที่จะตามติด ไม่งั้นแบงก์ต้องการสำรอง คือพูดง่ายคุณ คุณจ่ายไม่ตรงปุ๊บ คุณกลายเป็นหนี้ที่จ่ายไม่ตรงปุ๊บ แบงก์ต้องการสำรองตามมาตรฐานบัญชีใหม่นะครับ อันนี้เลยทำให้แบงก์มันเข้ม สี่ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่โตต่ำกระจายไม่ทั่วถึง ห้า ต้องเข้าอกเข้าใจลูกหนี้กลุ่มนี้ว่าเขาเป็นหนี้เสียเพราะสถานการณ์ ซึ่งเป็นไปตามแบงก์ชาติบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นหนี้เสีย แต่การที่รัฐบาลยุคนั้น ซึ่งไปโทษรัฐบาลยุคนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าโควิดตอนนั้นคนก็กลัวตายกันมาก ก็เลยพูดว่าล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมืองปิดสนามบินไม่มีการบินไม่มีเดินทางอะไรทั้งสิ้นนะ มันก็ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตามมา ที่มาที่ไปของรหัสสองหนึ่งผมอธิบายให้ฟังไปแล้ว แล้วรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้ให้กลับมาฟื้นคืนชีพในการกู้เงินได้ แต่ก็ไม่ง่ายในการที่จะกู้นะครับ และมาตรการต่างๆที่แบงก์จะช่วยก็แทบจะไม่มีแล้วนะ เอาเป็นว่าให้ผมฟันธงนะ ลูกหนี้กลุ่มนี้จะกลับมากู้ได้ไหม ถึงเป็นรหัสสองหนึ่งก็ตาม แล้วจะเป็นข้ออ้างว่าลูกหนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เพิ่งมาเสียช่วงโควิดนะ แต่ก่อนหน้านี้เขาดีมาก แบงก์มันก็ไม่สนหรอกครับ ก็แล้วไงอ่ะ เคยดีแล้วยังไงอ่ะ มันก็แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้คุณไม่ดีนี่ ไม่ดีผมก็ไม่ให้กู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปบังคับขู่เข็นแบงก์ให้ปล่อยกู้ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่านโยบายนี้ก็เป็นนโยบายที่ดีฮะ แต่ว่าสุดท้ายปฏิบัติไม่ได้จริงหรอกนะครับ ก็ฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านแล้วกัน สำหรับท่านเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับ มีปัญหาเรื่องนี้คิดถึง Antonio นะครับ ต่อเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า เดี๋ยวไปดูท้ายคลิป วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ